อยู่สบายเป็นสุขเคลื่อนไหวไปมาประการใดไม่มีภัยอะไรที่จะเกิดขึ้นต่อไป นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าตัวของเรา ความดีของพวกเรายังบ่ทันเพียงพอ ความดีของเรายังบ่ทันชัยชนะสิ่งความชั่วใดๆ เพราะฉะนั้นควรเราทุกคนควรตั้งใจเพิ่มความดีให้เป็นจิตของตนตลอดไป จึงจะได้รับผลที่เราจะเกิดต่อไปอนาคตเบื้องหน้า ให้กุศลกรรมความดีเป็นมิตรเป็นสหายตลอดไปเป็นนิจในจิตของตนตลอดไป เราจึงจะได้พบปะบัณฑิตเช่นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย และปัจเจกพุทธพฤษี